เบี้ยนี่เกิดแล้วพี่น้องซื้อลูกมากิน ตัด ป้าไว้ซื่อๆได้นะ ป้าไว้นั่นต้นนี่แหละ บางนัด บางนัด บ้านยายเอิ้น บ้านเจ้าเอิ้นหยังเนาะภาษาไทยเอิ้นหยัง สองต้นเห็นบ่ ป้าไว้ซื่อๆได้ <laughs> ปงปงหาเองเลย ถอนรากเองสบาย เป็นหมากสวยได้นะยายจะไปย้ายไปปลูกใส่เนาะ ปลูกใส่กระถางกระถางใหญ่ๆเนาะ ดินก็ดินซื้อลังลังดินอย่างบางเจ้านี่ก็เป็นดินแบบ เอามาผสมดินสั่งโอ้ยปลูกแล้วก็บ่งาม ขี้ตัวขายได้ดินก็ได้ ต้องหาซื้อดินแบบมันผงๆ อยู่บ้านเฮาสิบ่ได้ซื้อดอก ปลูกใส่ก็งามโลด ดินอยู่กรุงเทพมันเป็นดินเค็มมันปลูกได้แต่กล้วย แนวอื่นต้นหอมปลูกใส่นี่โอ้ยเค็ม ปลูกได้บ่หึง เบิดหน้าฝนซะก่อนเบิด เบิดฝนที่ปลูกผักกาด พี่น้องเอ๋ย บางนัดสับปะรดบ่ ยายก็บ่ฮู้ อันใดที่เราบ่ฮู้เราบ่ได้ใส่ใจเนาะเราก็บ่ฮู้ ก็ฮู้อยากมักลืม พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้เห็นแดดได้มื้อนี้ ฝนบ่ตกมื้อนี้มื้อนี้แดด ลงคลิปยาวหลายๆก็ดีคือกันพี่น้อง โฆษณาเล่น สิลงอันช่องแดงนำ ช่องแดงโอ้ยบ่ผ่านดอกนะผ่านยาก กฎเกณฑ์เพิ่นนะผ่านยากแท้ ยังบ่ได้สมัครอัน ป้องกันสองชั้นสองเส้นเพิ่นอยู่หาสมัคร ยายเฮ็ดบ่เป็นเนาะมีแต่ให้อัน คนอื่นเฮ็ดให้ สมัครภาษาอังกฤษแล้วแล้วแหละยาย ภาษาไทยก็สิพอ ไป ไปเป็นอยู่ดอก ภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วแล้วแหละ ตั้งค่าก็ได้ เฮ็ดคลิปกันเลาะในไร่ในสวนคือเก่า เฮ็ดลบไปลบมาเลยพี่น้องไปเบิ่งคลิปหมู่เนี่ยก็ลงคลิปเบิ่งคลิปหมู่เพิ่นว่าบ่ให้เบิ่งเบิ่งก็เลื่อนไปนั่นนะเบิ่งฟังเพิ่นเว้า บางบางคลิปก็มีความรู้ก็มีนะต้องก็เบิ่งหั้นแหละ เลื่อนไปก็เบิ่งเบิ่งแล้วก็ลบมาลงคลิปเจ้าของเฮาเบิ่งซื่อเฮาบ่ได้กดไลค์คอมเมนต์คันกดตลอดหลายก็บ่ได้เฮาต้องเบิ่งเบิ่งจบแล้วก็เลื่อนผ่าน เบิ่งจบแล้วก็เลื่อนผ่าน อืมนั่งตากแดดเหงื่อร้อนแล้วบัดนี้สามนาทีแล้วคลิปนี้ คลิปนี้บ่มีความรู้เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่